สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทัวร์ลงนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะฮะและที่น้องเบย์ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นสะพานสหัสวรรษนะคะหรือคลอง200ที่เด็กๆมอปัตเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบอมเบย์จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมคณะเก่าของบอมเบย์เองนะคะก็คือคณะศึกษาศาสตร์นะคะแล้ววันนี้ก็จะไปพบกับน้องคนหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเด็กน้อยอารมณ์ดีคนหนึ่งนะคะแต่จะสนุกขนาดไหนเนี่ยตามกันมาเลยค่ะ เฟิร์น
อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็นี่คือน้องเฟิร์นแขกรับเชิญของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากพี่บอมเบย์ได้มาที่นี่คือไม่ได้กลับมานานมากน้องเฟิร์นรหัสอะไรนะคะ
หนูรหัส 60 ค่ะเอ๊ะแล้วพี่บอมเบล่ะคะ
อุ้ย รหัส55ค่ะ
55 เป็นรุ่นที่สนุกแน่เลย
เป็นรุ่นที่สนุกแน่นอนนะคะสำหรับตึกคณะนี่ก็เห็นแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีการสร้างตึกเพิ่มแล้วก็มีการซ่อมแซมตึกหลายตึกมากๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ข้างล่างก็กำลังเจาะกันอย่างสั่นสะเทือนเลยนะคะ
โอ้ยอยากจะไปเจาะส่วนอื่นมากเลยนะคะนอกจากข้างล่างเดี๋ยวเราจะพาน้องเฟิร์นเนี่ยไปคุยกันอีกห้องหนึ่งดีกว่า
ได้ค่ะเพราะว่า
แต่ว่าถ้าจะไปแบบคนปกตินี่ไปไม่ได้เราสองคนต้องว่าไปมือมา1
อ่ะ อ่ะ
2 3ติ้งหุย หายใจสะดวกหน่อยมาห้องนี้
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะน้อง เฟิร์น <laughs> มาแล้วเชียวลืมเกือบลืมน้องเฟิร์น
ใช่ เกือบลืมนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้อง Co-working Space คณะศึกษาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ
น้องเฟิร์นค่ะคำถามแรกเลยเนี่ยพี่บอมเบย์ทราบว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นสาวชาวหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนฮั่นใหญ่เลย
แล้วทำไมจึงมาเลือกเรียนที่นี่
เอาจริงๆเลยนะคะ คือเราเนี่ยถามตัวเองแต่ม.3 ว่าฉันจะเป็นอะไรดีสองอย่างที่ขึ้นมาในหัวสัตวแพ
สองอย่าง
ทย์หนึ่ง
สัตวแพทย์หนึ่ง
ใช่
หนูไม่เรียนสัตวแพทย์จะได้มารักษาพี่ก่อน
และ อะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่บอมก็คือเป็นครู
อีกอย่างหนึ่งคือ ก็คืออย่างที่สองก็ได้มาอยู่ที่นี่
ใช่ ทีนี้ทำไมถึงไม่ไปสัตวแพทย์
สอบไม่ติดแน่เลยพี่ว่านะ
คณิตเราไม่ไปตั้งแต่ม.3 แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า โอเคละถ้าอย่างนั้นเอาที่เราถนัดไทยสังคมเข้ามาม.4
ในสังคมที่นี่ไม่มี
ไทยสังคม ใช่ แต่ว่าคือตอนม.4 ม.5 ม.6 ตอนมปลาย
อ่าฮะ
เข้ามาไทยสังคมพอม .6 อะละฉันจะต้องเป็นครูแน่ๆสุดท้ายนะคะก็เลยมาเลือกเรียนที่นี่เพราะว่ามีสาขาครูใช่
อยากจะถามหนูนิดนึงว่าหลังจากที่แบบได้คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มันต่างจากที่อื่นยังไงคณะศึกษาศาสตร์ของมอเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยนะคะคือหนูเนี่ยหาข้อมูลมาเยอะมากๆพอสมควรเหมือนกันก่อนที่จะลง admission ทีนี้เนี่ยที่นี่อะค่ะเป็นคณะศึกษาศาสตร์เนาะเขาเรียกว่าคณะศึกษาศาสตร์ถ้าที่อื่นเนี่ยก็จะมีบ้างที่ว่าครุศาสตร์
ครุศาสตร์
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหล่อนเป็นครูภาษาไทยจริงๆนะหล่อน street หรืออะไรนะ
สเตรสใช่
คำมาตั้งแต่คำนี้ความเขียนคำไม่เหมือนกันความต่างความต่างที่สอง
ที่สองเลยนะคะก็คือที่นี่เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่วุฒิการศึกษาที่เราจะได้รับค่ะ
เป็นยังไงหนูเล่าก็ไปสิลูก
นะคะวุฒิการศึกษาของที่นี่นะคะมอ.ปัตตานีเนี่ยก็คือจะได้วุฒิศิลปศาสตร์บัณฑิตแล้วก็วงเล็บศึกษาศาสตร์ไว้ด้วยใช่แล้ว
หลังจากสองวุฒิแล้วข้อที่3เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างที่นี่ที่แตกต่างจากที่อื่น
ที่นี่เนี่ยนะคะหนูว่ามันสอนหลากหลายค่ะลึกจริงรู้จริงฝังแน่นในสมองของเด็กอีกอย่างหนึ่งนะคะคือมันอยู่บนพื้นฐานของความแตกต่างอย่างลงตัว
จริงๆที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าตอนที่มาที่นี่ที่แรกๆเลยก็คือคนที่นี่เขาบอกเลยว่าไม่พูดภาษาไทยนะคะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเหมือนหนูเนี่ยมาจาก
ใช่
<laughs> เรามาจากฝั่งข้างบนนิดนึงจังหวัดตรังแล้วก็เพื่อนมาจากกรุงเทพมาจากเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอมาอยู่ที่นี่เราไปกินข้าวข้างนอกเนี่ยเขาพูดภาษามาลายูก็กระแจะลายู
เฮ้ย ใช
เราก็จะได้
่
feel แบบนั่งทานข้าวแบบนั่งเหมือนนั่งอยู่ฝรั่งเศสแบบ
นั่งฝรั่งเศสใช่
<laughs> ฟังไม่ออกแหละเหมือนกันอะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ที่สำคัญก็คือเขาเน้นแบบพหุวัฒนธรรมใช่ไหมลูก
อะไรนะอะไรนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือแบบทุกเชื้อชาติทุกอะไรเงี้ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเฮ้ยมงลงไหม
มงลงแล
มงล้ง
วนะคะมอบมงไปเลย
แล้วหนุ่มประทับใจอะไรเกี่ยวกับคณะศึกษาศาสตร์ที่นี่บ้างหลังจากที่ได้เรียนมาถึงปี 5แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคือถ้าเอาความประทับใจจริงๆอะนะคะหนูประทับใจตรงที่ว่าคณะค่ะให้ความช่วยเหลือนักศึกษาคือเหมือนกับมันมีการโคสองสายค่ะระหว่างอาจารย์ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็คือจะสอนในสาขาวิชาเฉพาะมนุษย์เรียนเอกไทยอาจารย์ของคณะมนุษยศาสตร์เนี้ยค่ะก็จะสอนในเรื่องของภาษาไทยการออกเสียง phonetics ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติของปี 4 ที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจารย์ของคณะมนุษย์อะค่ะก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ของเราส่วนถ้าในของคณะค่ะในส่วนของคณะก็จะมีคณาจารย์ของคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยก็คือจะลงลึกในส่วนของ รายวิชาที่เกี่ยวกับครูนะคะไม่ว่าจะเป็นความเป็นครูจิตวิทยาความเป็นครูพวกนี้ทั้งหมดค่ะเราก็จะได้เรียนรู้ไปซึ่งเราเนี่ยก็จะได้ความรู้แน่นมากแล้วก็มีการทดสอบสอนในห้องเรียนด้วยอะไรด้วย
หนูอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบตัดสินใจว่าอยากจะมาเรียนที่นี่นะแต่ที่นี่กลัวสถานการณ์ไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้าน
ค่ะก็ถ้าอยากจะฝากนะคะก็คือเราถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นคืออะไรถ้าสิ่งนั้นน้องๆนะคะบอกว่าฉันอยากเป็นครูความเป็นครูจริงๆน้องๆค่ะคือถ้าเราเลือกนะคะ
เราเลือก
เราเลือกที่จะมาเรียนที่นี่แล้วมาเถอะค่ะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นร้อยพันประเด็นไม่เท่ากับน้องมาเหยียบที่นี่จริงๆ
โอ้ยเอามงคืนไปว่ะเออมันปัง
นะคะ ขอบคุณค่ะถ้ายังไงนะคะเราเนี่ยมาสัมผัสที่นี่แล้วเนี่ยเราจะได้มากกว่าความรู้นั่นคือมิตรภาพและสิ่งดีๆที่ได้จากมอ.ปัตตานี
เลิศมากอะลูกหนูสมควรไปนอกจากเป็นครูแล้วสมควรประกวดนางงามพี่ทราบมาว่าหนูเป็นนางรงนางรำอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะก็คืออยู่ที่นี่ก็คืออยู่ชมรมนาฏศิลป์และดนตรีไทยด้วย
โอ
อยู่แตก้ต่างไหมคะแตกต่างไหม
แต่ตะก็ได้อยู่นะเอกไทยกับชมรมนาฏศิลป์ก็ไปกันได้อยู่
อ่า ใช่หลายๆคนนะคะชอบทักว่าไปตีกลองแน่เลยตีไม่เป็นนะคะก็ถ้าเอาจริงๆก็ได้หลายอย่างค่ะตาลิกีปัส อ่า
เฮ้ยตะลิกิปาที่แบบอย่างนี้หรือเปล่าหนูสอนพี่ได้ไหมสอนพี่ได้ไหม
ใช่มีพัดใช่มีพัด อยากไหม
อยากแต่ก่อนอื่นเนี้ยขอพาน้องไปในช่วงเช็คของก่อนนะคะเราจะมาดูกันว่าความสามารถนี้น้องเนี่ยจะถนัดจริงหรือเปล่าและสามารถสอนพี่บอมเบย์เนี่ยที่เดินไม่ลงจังหวะเนี่ยให้สามารถรำได้หรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คของที่พัดหักเฮ้ยพัดหักแล้วทำพลือแล้วนี้
ไม่เป็นไรค่ะเราใช้จิตวิญญาณในการรำ
อ๋อใช้จิตวิญญาณวันนี้มีท่าอะไรบ้างท่านี้มีไหมท่านี้มีไหม
<laughs> อันนี้มันเราต้องแบบอ่อนช้อยไงพี่บอมเบย์
อ๋ออ่อนช้อย พี่ปัญญาอ่อนช้อยอย่างเดียวไอ้อื่นไม่ได้เลยเรื่องอ่อนช้อย
มาท่าแรกนะคะเป็นท่าพื้นฐานเลยนะคะ
อ่ะฮะ
นี้ปัดขึ้นก่อนปึ๊บ
พันผือนะ
เดียวนี่ถือ
ถือเดี๋ยวมันหักเด้
ไม่ปลือค่ะไม่ปลือ
ไม่ผือนะไม่ผือถือ
เราปัดวันนี้ เอ้ยไม่ต้องสอนเลยนะคะเป็นเองโดยจิตวิญญาณ
อุ้ย เออ
มา ท่าพื้นฐาน
ถ้าพื้นฐาน
ปึ๊บตืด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 เอ้ย
เอาหน้าเราต้องอ่อนช้อยได้ไหม
ใช่ค่ะเราต้องจิกกล้องเข้าไปจิกกล้อง
อ่า อ่า
นี่เป็นท่าพื้นฐานนะท่าพื้นฐานต่อไปเราจะเป็นท่าเรียกง่ายๆเป็น
อ่าเออ ขวัดดองเหรอขวัดดอง
ใช่ท่าแควกก็ได้ขวัดดองก็ได้
ขวัดดองมาแล้วฉันมาแล้วโอเค
มาตึ๊ดตึ๊ดแล้วเราหมุนตามค่ะ
ตืดตืดตืด
จิกกล้องด้วยหันโบงเข้าไป
อ้าว
หมุนหมุนมาปึ๊บ
โอ้ อ๋อสลับฟังใช่ไหมอ้าวเห็นไหมพี่ฉลาด
สลับฝั่งหมุนกลับหมุนกลับ ไป ใช
รู้สึก่ว่านี่ทำมาประมาณสัก4 EP แล้วนะคะอันนี้ก็คือทำได้สุด โอเค
ต่อไป1 2 3 4 1 2 3 ปื๊ดปื๊ด
หุยดูสิดูคุณผู้ชมขาดูสิคะ
สวยนะคะสวยงามมากเลยนะคะท่าสุดท้าย
สวย ท่าสุดท้าย
เอาท่าสุดท้ายเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยว เราจะมาปะหน้ากันนะคะ
อ่ะปะหน้ายังไงลูกพี่ต้องอยู่ข้างหลังไหม
หนึ่ง ใช่ใช่เดี๋ยวหนูจะนั่งนะคะหนูจะนั่งแบบนี้เลย
โอเคโอเค หนูนั่งใช่ไหม
เดี๋ยวกลัวแหกนะคะเดี๋ยวค่อยรำจริง
ได้ได้
1 2 3 4
อ่า
2 3 4 1 2 3 4 2 3 4แล้วก็ถ้าจบก็คือแต่ ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ โอเคน้องเฟิร์นเราจะมาดูกันว่าเราเนี่ยจากที่น้องเฟิร์นสอนมาเมื่อกี้เนี่ยพี่บอมเบย์จะทำได้หรือเปล่าแต่พี่บอมเบย์คิดว่าพี่แบบ น่าจะทำไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เอาดีๆพี่บอมบี้
เดี๋ยวไปดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลยอ่ะไปเพลงมาจ้า
ไปดูกันเลย เพลงมา เย้ เป็นไงบ้างคะลูกคุณผู้ชมเนี่ยต้องบอกว่าเราสวยมากเลยจากที่ดูเมื่อกี้
ใช่ความบลิงบลิงมาเต็มเลยค่ะ
ความบลิงบลิงความจริตอ่อนช้อยของเรามันมีมากอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนเราดี
ใช่ค่ะก็คือ
เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยก็คือแม่เก็บยางเราจะมือไปดัดกับครกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราเอาลงไปได้
โอ้เราลงดัดกับครกอยู่แล้วจากที่พี่ดูน้องเมื่อกี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบเก่งจริงๆอ่ะขนาดสอนพี่บอมเบย์แบบแป๊บเดียวก็สามารถทำได้เลยเนี่ยเก่งมากๆนะฮะน้องมีของจริงๆนะฮะชุดสวยๆวันนี้นี่มันมาจากไหนกันคะ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะร้านแฟนซีปัตตานีบายคูเปิลนะคะที่ให้เราได้ใส่ชุดบลิงบลิงแบบนี้
เย้ ใส่ชุดวิงวิงใส่ชุดสวยๆ
สวยงามนะคะ
สวยเหมือนเรือพระนี่ท่านไปเดินหลาดนัดนี่เรียกว่าเรือพระนะคะสองคนนี้
เฮฮาบับบับเลยค่ะ
โอ้ยวันนี้เสียดายมากเลยเวลาหมดแล้วอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นเป็นอย่างสูงนะฮะแล้วก็ขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็วิทยาเขตปัตตานีนะฮะวันนี้ที่ทำให้เราได้มีความสุขนะฮะเดี๋ยวขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงต่อไปนะฮะเป็นช่วงชวนกินอาหารนะฮะในช่วงที่มีชื่อว่าเช็คบิลนะฮะจะพาไปกินร้านไหนแล้วก็จะอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลย คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คบิลนะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านตานี
ลิเชียสค่ะ
ลิเชียนนะคะอยู่กับพี่โอค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อโอนะคะจุฑารัตน์ไลวานิชค่ะเป็นศิษย์เก่ามอปัตตานีนะคะรหัส38ค่ะคณะศึกษาศาสตร์เอกภาษาไทยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นพี่คณะนะคะผมเองก็เรียนคณะศึกษาศาสตร์เหมือนกันนะฮะโอค่ะวันนี้เมนูที่แนะนำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ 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 วันนี้ไหนๆน้องบอมก็มาแล้วนะคะอันนี้จะเป็นกะหรี่พับค่ะกะหรี่พับที่เราทำเองค่ะใช่เป็นสูตรของเราเองแล้วก็ เนื้อไก่เน้นๆเรามีเสิร์ฟคู่กับอาจารย์ด้วยค่ะอาจารย์ที่แบบทำสดใหม่ทุกครั้งนะคะ
เป็นสูตรลับของทางร้านใช่ไหมคะเรียกได้ว่าแบบ
กะหรี่
มีกลเม็ดเคล็ดลับเด็ดๆแน่นอน
เออใช่ กะหรี่พับเราว่าไม่เหมือนใครต้องลองดูใช่ค่ะใช่ค่ะอีกจานหนึ่งที่เรานำเสนออันนี้ก็คือเป็นแกงไตปลา
ไม่เหมือนใครต้องลอง เฮ้ยหนูแบบเป็นคนกรุงเทพมันไม่น่าจะกินได้อะค่ะแกงไตปลาเผ็ดแน่เลย
ตายแล้วคนเมืองมาเยือนที่ปั๊มเราด้วยนะคะคุณมันก็จะมีเป็นสมุนไพรไหนๆคนกรุงเทพแกงไตปลาเขาภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
ฮ่าแต่หนูอะรู้ว่ามันต้องใส่ขี้เหล็กใช่ไหมคะ
ขี้เหล็กด้วยเหรอคะ
<laughs> อุ้ยขี้เหล็กยิ่งรู้ว่าอยู่พัทลุงหรือเปล่าคะพี่โอตายแล้วหลุดปาก
อันนี้แกงไตปลาของเราก็ปกติถ้าน้องบอมเห็นเวลาเขาแบบขายออนไลน์กันมันจะเป็นแกงไตปลาแห้งแต่ของเราเนี่ยsignature
อ่าฮะ
ของเราก็จะเป็นแกงไตปลาน้ำขลุกขลิกเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสิ่งแรกเลยนะคะที่แบบยังไม่ได้ทานนะฮะแต่กลิ่นมาก่อนเลยกลิ่นแบบชาวพัทลุงเนี่ยชาวตรังเนี่ยเราก็คุ้นชินนะคะ
แล้วน้องดูเนื้อปลาค่ะ
ดูปลาคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เป็นปลาทะเลที่แบบจากปัตตานีเลยค่ะ
โอ้ย
ใช่เพราะปัตตานีเราเป็นเมืองทะเล
แล้วก็เราก็มีข้าวสวยแบบ ข้าวสวยแบบ
น้อง
ร้อนๆคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันจะหมดคำไหม ชิ้นใหญ่ขนาดนี้
รสสัมผัสแรกก็คือเนื้อปลามันแบบแน่นมากมันเป็นปลาอะไรอะครับพี่โอ
อืม มันเป็นปลาทูน่าค่ะ ใช่ซึ่งเป็นปลาที่ถือได้ว่าปัตตานีเราเป็นแบบเหมือนตลาดปลา ปลาทูน่าเป็นแหล่งใหญ่ของประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
อยู่ที่ปัตตานีที่เวลาน้องทานทูน่ากระป๋องอะไรอะค่ะ
อ๋อ
วัตถุดิบบางส่วนก็คือส่งจากปัตตานีนี่แหละส่งเข้าไปที่โรงงานค่ะ
อืม แต่ถ้าเป็นฝั่งตรังหรือพัทลุงเนี่ยจะใส่พวกปลาย่างปลาแดงย่างปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ที่นี่เนื้อปลามันจะแน่นแล้วเวลาแบบ
อ่าแต่ของเราใช้เป็นทูน่า ใช่
มันโดนกับเครื่องอ่ะเครื่องแกงอ่ะคุณผู้ชมขามันจะแบบ เข้ากันดีแล้วแบบพอกัดเข้าไปปุ๊บแบบฟินน่ะพี่โอขากะหรี่ปั๊บ
พี่ค่ะค่ะ
เนี่ยมีจุดเด่นยังไงฮะ
น้องบอมต้องลองแบบดูเลยนะคะมันจะเป็นแบบว่า
ต้องลองแบบ พาดูใช่ไหมฮะ
เนื้อไก่คือแน่นมากเต็มเต็มคำมากแล้วก็แป้งบางมากแต่ข้อเสียของเราก็คือว่าเราไม่สามารถทอดทิ้งไว้ได้เราไม่สามารถที่จะแบบว่าตั้งไว้ได้ลูกค้าจะต้องมารอทอดเพื่อจะแบบให้ทานสดๆร้อนๆเพราะว่าแป้งเราบางทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็คือจะแบบไม่กรอบ
ตอนนี้คือไม่ได้ฟังพี่โอพูดแล้วครับเตรียมกินอย่างเดียวแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เอาไปอุ่นร้อนได้
ได้ Very good ดีเลิศ เดี๋ยวเคี้ยวก่อน <laughs> จากที่หนูได้ทานเมื่อกี้หนูว่าจุดเด่นของที่นี่ก็คือเรื่องไก่จริงๆค่ะเพราะไก่มันเนื้อมันแน่นมากแล้วก็ให้ไก่เยอะมากค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะอยากให้พี่โอเนี่ยฝากร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วตานีลิเชียสเราอะค่ะเป็นคาเฟ่ขนมไทยเล็กๆอยู่ในปั๊มบางจากดอนยางค่ะที่ตรงสี่แยกดอนยางทางไปหาดใหญ่นะคะแล้วก็มีแกงไตปลาที่ตั้งชื่อเดียวกับหน้าร้านก็คือตานีลิเชียสเลยค่ะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่โอเป็นอย่างมากค่ะขอบคุณสถานที่สวยๆจากร้านตานีลิเชียสนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้ทั้งอิ่มทั้งอร่อยนะคะแต่ว่าเวลาแห่งความสุขก็สั้นเหลือเกินค่ะวันนี้นะคะบอมเบย์ขอลารายการไปกับพี่โอนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ